โอ้ ขอบคุณค่ะ อ่าก็เดี๋ยวเราพวกเรามาแนะนำตัวกันดีกว่านะคะ สามสี่สวัสดีค่ะ พวกเรา The Glass Girl ค่ะ สวัสดีค่ะ อิงค่ะ สวัสดีค่ะเอเชียค่ะ สวัสดีค่ะนายนาค่ะ สวัสดีค่ะเมเปิลค่ะ สวัสดีค่ะแพมค่ะ สวัสดีค่ะฟอนค่ะ สวัสดีค่ะโอปอค่ะ สวัสดีค่ะพริมมี่ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงแรกของเรา Summer Juju Paradise เนาะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนร้อนไหม
ร้อน
งั้นก็สู้ๆนะคะ
สู้ๆอ่าเพราะว่าความฮอตของพวกเราเนี่ยมันทะลุประหลอดไปเลย
ใช
ใช่
เราฮอตมากเลยนะคะตอนนี้
ค่ะก็ขอขอบคุณงานนะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่เชิญพวกเรามาร่วมสนุกวันนี้นะคะ ในงานเทศกาลงานวัดค่ะ มีถึงวันไหนนะคะน้องเอเชีย
งานนะคะก็จัดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ภายในงานนะคะก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะไฟก็จะเปิดนะคะ ทุกคนมาถ่ายสามารถมาถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยค่ะ ก็ต่อไปนะคะเรา